ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะการบ้านเริ่มจะเคลียร์แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นบางคนเท่านั้นแหละห้องสามก็สองสามคนตามที่ครูลงไปให้ไปเปิดดูถ้าไม่เจอก็ย้อนย้อนขึ้นไปจะเจอเองว่าหน้าไหนบ้างครูจะเขียนไว้ให้ คนนี้ขาดหน้านี้หน้านี้หน้านี้คุณก็ไปทำเอา นะคะอ่ะทีนี้เราเรียนเรื่องของคำวิเศษจบสมบูรณ์ไปละแบบฝึกหัดก็จบละ เอาคลายเครียดนิดหนึ่งวันนี้จะมาในเรื่องของการใช้ภาษา ก็คือการเขียนย่อความ นะคะการเขียนย่อความ ย่อความคืออะไร นะคะ ย่อความก็คือการนำใจความสำคัญของแต่ละตอนแต่ละตอนมานะคะจากเนื้อเรื่องเนี่ย เอาใจความสำคัญของแต่ละตอนจากเนื้อเรื่องแล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ นะคะให้สอดคล้องกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้สำนวนภาษาเป็นของตนเอง นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะคะนี้เราเรียกว่าการย่อความ อีกครั้งนะคะ การย่อความเนี่ยก็คือการนำใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า นะคะเอาใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้ามาเรียบเรียงใหม่ อ่ะตอนที่หนึ่งตรงไหนสำคัญตอนที่สองตรงไหนสำคัญตอนที่สามตรงไหนสำคัญ แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่โดยใช้ภาษาเป็นของตัวเอง ให้มันกลมกลืนเป็นเนื้อความเดียวกัน นะคะเอ่อเพื่อสื่อสาร ให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะโอเคเข้าใจแล้วนะว่าย่อความคืออะไร ย่อความทำให้มันสั้นลงเอาเฉพาะใจความสำคัญมา ไม่ใช่ขยายความและไม่ใช่การลอกความ บางคนลอกของเขามา แล้วเวลาสอบเนี่ยเขาไม่ให้คะแนนนะเพราะคุณไม่ได้ย่อแต่คุณลอกมานะคะสำนวนต้องเป็นของตัวเรา นะคะ ทีนี้หลักในการย่อความมันก็มีอยู่ประมาณแปดข้อ นะคะมีอยู่ประมาณแปดข้อ อ่ะดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนั่นก็คืออ่านเนื้อเรื่องโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ นะคะพอก็ให้เนื้อเรื่องมาจะมีกี่ย่อหน้าก็แล้วแต่ความยาวเท่าไหร่ก็ช่างไม่ต้องสนใจ นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องให้จบ นะคะอย่างน้อยสักสองรอบ อ่านให้ตลอดนะคะตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วทำความเข้าใจว่าเขาต้องการสื่อสารอะไร แล้วเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเรา นะคะ ต่อจากนั้นเมื่ออ่านจบแล้วทำอย่างไรต่อไป สอง ลูกก็ต้องจับใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า อย่างที่บอกไปแล้ว ย่อหน้าที่หนึ่งใจความสำคัญอยู่ตรงไหน ย่อหน้าที่สองใจความสำคัญอยู่ตรงไหนย่อหน้าที่สามอยู่ตรงไหนเอาเฉพาะใจความสำคัญเท่านั้น นะคะของแต่ละย่อหน้าแล้ว เขียนลงไป เก็บเอาไว้ก่อนยังไม่ต้องเขียนเก็บไว้ก่อนขีดเส้นใต้เอาไว้ก็ได้ ต่อจากนั้น ข้อที่สาม ให้ลูกนำใจความสำคัญที่เราได้จากข้อที่สอง เอามาเรียบเรียงใหม่ ให้ต่อเนื่อง นะคะให้ต่อเนื่องกันด้วยสำนวนของตัวเราเอง ใช้ภาษาของเราเองเหมือนกับลูกเข้าไปดูหนังนะหรือดูละครอย่างเงี้ย นะไปดูหนังนั่งโอ้โหก้นติดเก้าอี้สองชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อย ออกจากโรงหนังมาลูกเล่าให้เพื่อนฟังสิบนาทีเป็นอย่างมาก จบแล้ว เวลาขำให้เพื่อนก็หัวเราะไปกับเราด้วยเออแสดงว่าเราย่อความเก่งนะนะ ใช่ไม่ใช่ สามารถย่นย่อให้เหลือแค่สิบนาที หรือดูละครก็ได้ นะดูละครเนี่ยแล้วเราก็ย่อให้เพื่อนฟังเอ้ยวันนี้นะละครเป็นอย่างนี้นะ แป๊บเดียวจบ อย่างนี้เราจะพอใจความสำคัญมานะคะให้มันต่อเนื่องกัน ทีนี้เขาบอกว่า ข้อที่สี่ ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ ลูกต้องคงคำราชาศัพท์ไว้นะ เช่นพระราชาเสด็จประพาสป่า ลูกจะมาบอกว่าพระราชาไปป่าไปเที่ยวป่าไม่ได้ ลูกก็ต้องใช้คำว่าเสด็จประพาสเหมือนเดิม คำราชาศัพท์คงไว้ห้ามเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยกเว้นคำศัพท์โดยทั่วๆไป เช่นอัมพร อัมพรแปลว่าท้องฟ้า นักเรียนก็ไม่ต้องใช้คำว่าอัมพรเพราะไม่ใช่คำราชาศัพท์แต่นั้นเป็นคำศัพท์เฉยๆลูกก็เปลี่ยนเป็นท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสไม่ต้องบอกอัมพรแจ่มใส สิงขอนสิงขอนแปลว่าอะไร อ่ารามเกียรติ์เรียนแล้วสิงขอนแปลว่าอะไร สุรการสิงขอนเอาพระรามไปไว้ที่สุรการสิงขอนสิงขอนแปลว่าภูเขา เราก็ไม่ใช้คำว่าสิงขอนเราเปลี่ยนเป็นภูเขาได้ เพราะนั่นไม่ใช่คำราชาศัพท์ เข้าใจไหม นะคะถ้าคำราชาศัพท์คงไว้ และข้อที่ห้า เขาบอกว่า ให้ลูกตัดเครื่องหมายอัญญประกาศทิ้ง เครื่องหมายอัญญประกาศจำได้ไหมเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้เขาเรียกสัญญาประกาศ ข้างบนเขาเรียกอัญญประกาศ อัญญประกาศคือเครื่องหมายคำพูด นะคะคือเครื่องหมายคำพูดในย่อความจะไม่มีคำพูด นะเช่น ลูกอึ่งอ่างบอกแม่ว่าแม่จ๋าวันนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเดินมาเหยียบลูกแม่ตายหมดเลยเหลือฉันตัวเดียวไม่ต้อง นะคะคำพูดไม่ต้องมีมา ก็แค่ว่าลูกอึ่งอ่างบอกแม่อึ่งอ่างว่าลูกของแม่ถูกสัตว์ตัวใหญ่เหยียบตายไปแล้ว แต่ว่าลูกถูก สัตว์ตัวใหญ่เหยียบตายแค่นั้นเอง ไม่ต้องมาบอกบอกแม่ว่าไม่ต้อง นะคะแม่สั่งว่ากลับบ้านเร็วๆนะลูกมีคำหมายคำพูดไม่ต้องเธอก็บอกแม่ให้กลับบ้านให้เร็ว แค่นั้นเอง นะคะไม่มีเครื่องหมายคำพูด และข้อที่หก ไม่ใช้อักษรย่อ นะคะไม่ใช้อักษรย่อโรงเรียนก็คือโรงเรียน ไม่ต้องมารอรอไม่เอาห้ามใช้ นะคะเพราะฉะนั้น นะคะไม่มี อักษรย่อ อ่ะข้อต่อไป ต่อข้อเจ็ดนะคะเขาบอกว่า ถ้าในเนื้อเรื่องเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งผู้พูด สองผู้ฟัง ให้ลูกเปลี่ยนบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองไปเป็นบุรุษที่สาม บุรุษที่สามคือผู้ที่ถูกกล่าวถึง ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเป็นแบบนี้ นะคะในเรื่องว่าฉันแต่งฉันแต่งงานแล้วฉันมีสามีแล้ว สามีของฉันชื่อ ประยุทธ์ จันโอชา สมมุตินะเธอก็ย่อไปฉันมีสามีแล้วสามีของฉันชื่อประยุทธ์จันโอชาได้ไหม ไม่ได้เธอต้องเปลี่ยนว่าหล่อน หล่อนหรือเธอ เธอมีสามีแล้วไม่ใช่ฉัน เข้าใจยังคนเขียนก็ใช้คำว่าฉันได้เพราะเขาเป็นคนเขียนแต่เราย่อของเขาเราต้องเปลี่ยนเป็นบุรุษที่สาม ไม่ใช่ไปยึดหนึ่งสองอยู่ไม่ได้ นะครับเพราะนั้นคุณจำไว้คุณต้องเปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองให้เป็นบุรุษที่สาม นะคะจำไว้นะคะ ต่อจากนั้นเขาบอกว่าการเขียนย่อความ นะคะ ต้องเขียนให้ต่อเนื่อง ไม่ต้องย่อหน้าอีก เดี๋ยวตรงนี้ครูขอเสริมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการเขียนย่อความเนี่ยเราไม่เอารายละเอียดนะ ไม่มีการยกตัวอย่างด้วยเช่นอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามาเลย ถ้ายกตัวอย่างมีเช่นมาตัดทิ้งไปได้เลย เพราะย่อให้มันสั้น ไม่ใช่ย่อให้มันยาวเอาเฉพาะใจความสำคัญ เขียน ใจความให้ต่อเนื่องไม่ต้องย่อหน้าอีกนั่นหมายความว่า เขาจะมีมาสี่ซ้าห้าย่อหน้าเรื่องของเขาไม่ต้องสนใจ แต่เมื่อย่อแล้วมันจะมีเพียงย่อหน้าเดียว นะคะย่อหน้าเดียวเท่านั้นและโดยหลักเขาบอกว่าย่อแล้วต้องเหลือเพียงหนึ่งในสี่ของเนื้อเรื่อง เช่นถ้าเนื้อเรื่องมีมาสิบสี่บรรทัด คุณต้องย่อให้ได้แค่สี่บรรทัด นะคะเป็นข้อสอบโอเน็ตเนี่ยหนึ่งหน้ากระดาษ นะคะเขาให้คุณย่อเขาจะมีเนื้อที่มาให้เลย สามสี่บรรทัดจบคุณจะย่ออย่างไร ถ้าคุณยังเยินเยอะเอาตัวอย่างมาเอาอะไรมา ห้ามเลยนะคะ ไม่มีการยกตัวอย่างใดๆทั้งสิ้น นะคะมีเพียงย่อหน้าเดียวเท่านั้น นะคะไม่มีการย่อหน้าอีกแต่ถ้าเป็นการเขียนเรียงความที่เราเรียนไปแล้วอันนั้นคุณจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ แต่แต่ละย่อหน้านั้นต้องมีความเป็นเอกภาพของตัวมันเองขึ้นเรื่องใหม่คุณก็ย่อได้ ต่อไปข้อที่เก้าเขาบอกว่าคุณต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการย่อความ นะคะตามรูปแบบของการย่อความย่ออะไร ของใครจากหนังสืออะไรนะคะความว่าอย่างไร อ่าทีนี้เรามาดู ย่อหน้าที่หนึ่งมันจะมีอยู่สองย่อหน้า ย่อหน้าที่หนึ่งเราไม่นับ ย่อหน้าแรกจะบอกประเภทที่มาของเรื่องที่ย่อ นะคะบอกประเภทที่มาของเรื่องที่ที่ย่ออย่างเช่น นักเรียนไปดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ได้ ถ้าเป็นย่อนิทานนิยายข่าว พงศาวดารหรือหนังสือทั่วไปก็จะขึ้นว่าย่อย่ออะไรย่อนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเออ นะคะย่อนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าของใครของอีสป จากหนังสือหนังสืออะไรหนังสือนิทานอีสป หน้าที่เท่าไหร่ความว่า พอจบความว่าแล้วไม่มีการต่ออะไรทั้งสิ้น พอความว่าแล้วจบเลยนั่นคือย่อหน้าที่หนึ่ง ย่อหน้าที่หนึ่งจะจบตรงความว่าดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ พอย่อหน้าที่สองก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ย่อ นะคะเป็นเนื้อเรื่องที่ย่อ นะคะก็จะมีแค่ย่อหน้าเดียวจนจบเนื้อเรื่อง ตามหลักเกณฑ์ที่ให้ นะคะไม่ใช่มีเขาย่อหน้าย่อหน้าที่หนึ่งของเขาย่อเสร็จเขามีย่อหน้าที่สองฉันขึ้นย่อหน้าที่สองอีกไม่ใช่คุณต้องเอาทุกย่อหน้ามาเรียบเรียงใหม่ ให้เป็นสำนวนภาษาของตัวคุณเอง นะคะไม่มีการยกตัวอย่างอะไรทั้งสิ้น นะคะ อ่าทีนี้นักเรียนเปิดมาในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะเป็นการบ้านละทีนี้ เขาบอกว่าให้นักเรียนย่อความตามรูปแบบที่ถูกต้อง นะคือไม้ต้องห้ามก็ให้ไม้ต้องห้ามมา แล้วก็มีพันไม้ไม่กี่ชนิดหรอก นะที่เป็นความเชื่อของคนโบราณสืบต่อกันมาเมื่อนำมาปลูกในบ้านพักอาศัยแล้วอาจไม่ดีไม่เป็นมงคล ส่วนใหญ่สอดคล้องกับชื่อของต้นไม้ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างมาว่าเต่าร้างเป็นยังไงโศกเป็นยังไงชบาเป็นยังไงงิ้วเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นเต่าร้างคนไทยเชื่อว่าจะส่งผลไม่ดีแก่ผู้ปลูกถือว่าน้ำไม่เป็นมงคลเชื่อว่าหากสามีภรรยาปลูกต้นเต่าร้างไว้หน้าบ้านอาจจะหย่าร้างกันได้เนี่ยไอ้รายละเอียดพวกนี้ไม่ต้องเอามานะคะไม่ต้องเอามา คุณก็ดูว่าเขาพูดถึงอะไร อ่ะแล้วเขาจะมีที่มาให้ ว่าเขาเอามาจากไหน จากชีวิตกับธรรมชาติโดยไรเคนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่เท่าไหร่คุณก็มา พอย่อหน้าที่หนึ่งคุณก็ใส่ไปเลยว่า ย่อบทความเรื่องเรื่องอะไรไม้ต้องห้าม นะคะย่อบทความเรื่องไม้ต้องห้ามของใคร จากไหน นะคะลงมาให้หมดแล้วต่อด้วยคำว่าความว่า และที่มาที่ไปก็จะให้ไว้ตอนท้ายต่อจากนั้น เขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงใคร เขาพูดถึงคนโบราณใช่ไหม คนโบราณทำไมเขามีความเชื่อว่าพันไม้บางชนิดไม่ควรนำมาปลูกในบ้าน ต้นอะไรบ้างล่ะคุณก็ว่ามา ไม่ต้องมายกตัวอย่างต้นนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างโน้นไม่ต้อง แต่ก็ต้นอะไรบ้างที่เขาว่ามาต่อจากนั้นทำไมอ่ะ นะทำไมถึงไม่ให้ปลูก เพราะมันนำมาปลูกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ แล้วปัจจุบันเป็นอย่างไรเนี่ยสั้นๆแค่นี้ เนื้อเรื่องหนึ่งหน้ากระดาษกว่าแต่ย่อแล้วจะเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบรรทัดครึ่งแค่นั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นย่อส่งมารายละเอียดไม่เอาเป็นไปตามกฎเกณฑ์ทั้งหมด นะคะขอให้ย่อส่งด้วย นะคะหนึ่งหน้า พร้อมกับ หน้าต่อไปนะคะที่ให้ทำคือเรื่องรามเกียรติ์ เก็บคะแนนนะ รามเกียรติ์ตรงนี้คุณยังไม่ได้ทำคือย่อความเหมือนกัน ให้คุณย่อเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกมายลาภในหน้าที่หนึ่งเก้าแปด ไม่ต้องมี ย่อหน้าแรก ให้ใส่ย่อหน้าที่สองใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมผลเป็นเช่นไร ใครทำหนุมานหนุมานทำอะไร ไปเมืองบาดาลไปทำไมไปช่วยพระรามทำไมต้องไปช่วย พระรามถูก มายาลาภลักพาตัวไปแล้วเขาไปเจออะไรบ้าง ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมผลเป็นเช่น ไรย่อมาให้จบตามเนื้อหาที่เขาให้ เขาให้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดบรรทัด จบพอดี ย่อแล้วต้องจบนะมายาลาภตายนะ ไอ้ก่อนที่หนุมานจะไปเจอกับมัจฉานุไม่ต้องเอามาพูดนะ ที่ครูเล่าให้ฟังไม่ต้องเอามาเลยเอาตั้งแต่ตอนที่เขาเจอกับมัจฉานุแล้ว แล้วก็ทำยังไงไปยังไงมายังไงจนกระทั่งจบ ไอ้องค์คตสื่อสาร เอ่อสุครีพหักฉัตร มายาลาปรุงยาไม่ต้องเอามาพูดเลยนะคะเอาตอนที่เขาไปเจอกับ มัจฉานุ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เข้าใจนะเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ หนึ่งเก้าแปด กับหน้า หนึ่งสามเก้า เขียนเยอะหน่อย นะคะ ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์นะ ก็นับไปต่อจากตรงเนี้ย ไปหนึ่งสัปดาห์ต่อจากวันเนี้ย นะคะไปหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ส่งไม่เกินหกถึงสิบ นะคะ ให้ส่งวันที่หกถึงสิบ กันยา หกสี่ด้วยไม่ใช่หกห้า ชัดเจนนะเดี๋ยวจะบอกสั่งงานไม่ชัด สองหน้าไม่มีการเฉลยส่งมาในคลาสรูมเดี๋ยวครูลงงานให้ นะคะส่งมาลายมือให้สวยนะ คะแนนจะมากจะน้อยอยู่ที่ลายมือด้วย นะคะลายมือสำคัญนะคะ มารยาทในการเขียนเขาถือเป็นมารยาท ถ้าเขียนหวัดวรวัดมาอ่านไม่ออกถือว่าคุณไม่มีมารยาทในการเขียนนะจ๊ะ เอาละค่ะชั่วโมงนี้ ยาวพอสมควรแล้วแหละนะคะอ่ะเอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ